ครับคลิปนี้เราจะมาดูฝรั่งขี้นกนะครับ ฝรั่งขี้นกก็เป็นผลไม้ไทยๆที่ทุกคน มองข้ามนะครับ ลักษณะของฝรั่งขี้นกก็คือ ลูกจะไม่ใหญ่ฮะลูกจะเรียวยาวนะครับ แล้วก็จะมี เนื้อสีแดง เนื้อในสีแดงนะครับ เมื่อเทียบกับฝรั่งทั่วไปที่เรากินพวกกิมจู นะครับพวกฝรั่ง ที่พันธุ์ที่เขาปรับปรุงใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะครับ ซึ่งฝรั่งขี้นกเนี่ยจะมีวิตามินซี มากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีวิตามินซี มากกว่าส้มถึง 5 เท่านะครับ ลักษณะฝรั่งขี้นกเนี่ยก็คือ ต้นก็คือเกิดจาก เมล็ดที่นกไปกินฝรั่งแล้วก็ มาตก แล้วก็จะเริ่มเติบโตนะครับ นี่คือลักษณะใบก็เหมือนฝรั่ง ทั่วไปนะฮะมันก็จะไม่ต่างกันมากหรอกครับ ลำต้นก็สูงประมาณ 4 เมตรนะครับคือลำต้น นะฮะ ต้น ก็จะ มีลักษณะเปลือกก็คือเปลือกลอกออกแล้วก็ลำต้นเรียบเนียนนะครับ ลักษณะผลที่ยังไม่สุกนะครับ ที่ยังไม่สุก ผลที่ยังไม่สุกก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับคือผลที่ยังไม่สุกก็ไม่ใหญ่มากแล้วก็ จะลักษณะเรียวยาวไม่กลมเหมือนฝรั่ง ทั่วๆไปนะครับ พวกกิมจูนะครับพวกสาลี่ฝรั่งพันธุ์สาลี่ก็จะไม่เหมือนนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น ให้ผลช่วงประมาณ ต้นฝนนะครับก็จะเริ่มสุก ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ นี่คือลักษณะ ของฝรั่งขี้นกเหมือนกันนะครับ ลักษณะลูกนะครับ ก็ เป็นผลไม้ที่ ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ให้ร่มเงานะครับ พวกกระรอกพวกนกก็ชอบจะมาเจาะกินตอนที่ช่วงมัน สุกนะครับ ก็จะ เป็น ตัวนำในการแพร่พันธุ์ไปสู่ ที่อื่นต่อไปนะครับ นะฮะสำหรับฝรั่งขี้นก อย่าลืมนะครับฝรั่งขี้นกอาจจะมีวิตามินซีสูงมากนะครับ สูงมากกว่าส้ม 5 เท่าแต่ว่าข้อเสียของฝรั่งขี้นกก็คือถ้าเราไม่ห่อเนี่ยมันจะมีแมลงวันทองมาเจาะแล้วก็มีหนอนนะครับ แล้วว่ามันสุกเนี่ยไส้มันจะ ยุ่ยนะครับ หรือมันล่มนะครับ มันจะไม่แข็งเหมือนไส้ทั่วไป เพราะว่า ลักษณะเนื้อมันจะน้อยกว่าลักษณะ เม็ดมันนะฮะที่สำคัญนะฮะ ซึ่งก็เป็น ปกติของผลไม้ป่าทั่วไปหรือผลไม้พื้นเมืองทั่วไป ซึ่งมันก็จะ ไม่ให้ผลด้านใดด้านหนึ่งมากนะครับ เราจะสังเกตฝรั่งที่เราทานทั่วไปพวก สาลี่กิมจูเนื้อจะเยอะกว่าเม็ดนะครับ แต่ฝรั่งขี้นกไม่นะฮะ แต่ว่าคุณประโยชน์มันก็เยอะนะครับ ฝรั่งขี้นกนะครับ ก็ลองหามาปลูกไว้นะครับ ซื้อเม็ดมันมาก็ได้นะครับ ก็มาเพาะนะครับ รับรองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ มันก็จะให้ผล ปกติทุกๆปี แล้วก็จะให้คุณค่าทางอาหารสูงนะครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับฝรั่งขี้นก